วันนี้พี่โฟนอยากกินหม่าล่า อ้อยก็เลยพามาร้านข้างโรงงานค่ะ ชื่อร้านโนแวร์ค่ะทุกคน ของที่ร้านนะคะก็จะมีสามชั้น เนื้อ กุ้งนะคะทุกคน แล้วก็ลูกชิ้นต่างๆนะคะ แล้วก็มีผัก มีกระเทียม มีบรอกโคลี มีเห็ดนะคะทุกคน มีกุนเชียงด้วยค่ะ มีกระเจี๊ยบด้วยนะคะ เราสามารถเลือกใส่ถาดได้เลยนะคะทุกคน ก็พี่โฟนเลือกเสร็จแล้วนะคะ เต็มถาดเลยค่ะ นางหิวมากนะคะทุกคน และเดี๋ยวนางก็จะเอาไปคิดเงินนะคะ พอคิดเงินเสร็จนะคะ เราก็เอามาให้พี่เขาย่างนะคะ ที่ร้านนะคะจะมีทั้งแบบบริการย่างให้ หรือถ้าเราอยากย่างเอง เราก็สามารถบอกทางร้านได้เลย พี่เขาก็จะมีเตาให้ด้วยนะคะทุกคน แต่วันนี้เราไม่อยากย่างเองนะคะ ก็เลยให้พี่เขาย่างให้ แล้วก็เอามาเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้ว พี่โฟนก็เตรียมกินแล้วจ้า เบคอนพันเห็ดเข็มทองเต็มๆคำค่ะ แล้วก็ฮอทดอกจัดไปเลยไม้หนึ่งเต็มๆนะคะทุกคน นางชอบมาก ต่อด้วยสามชั้นค่ะ จะบอกว่าเขาย่างมาดีมาก แล้วก็พี่โฟนบอกว่าหอมมากเลยค่ะทุกคน อร่อยไม่อร่อยดูหน้านางนะคะ อื้อหือ สุดไปเลยจ้ะ ต่อด้วยเห็ดนะคะทุกคน เราถ่ายไปเราก็หิวนะคะ เราขอกินบ้างดีกว่า อันนี้อ้อยชอบมากเลยค่ะ ฮอทดอกสีชมพูนะคะทุกคน แล้วก็เบคอน แล้วก็เห็ดนะคะ จะเป็นของที่อ้อยชอบมากเลยค่ะ จะบอกว่าท้ายคลิปจะมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของที่ร้านนะคะ มาฝากด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคน อ้อยก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อ้อยด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า